อ่ะแม่จับกล่อง สวัสดีค่ะพี่น้อง นิวอย่าบังกล่องเด้ มื้อนี้มาเอาที่นอนให้ป๊านะคะ กับคุณแม่น้ำฝนนะคะ พี่น้อง มามาพี่น้องมา บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้ว วันนี้มีโอกาสคุณแม่พามาเอาที่นอนนะคะ
ดอกไม้สวยงาม
หรูหราเนาะแม่เนาะ
เออ คุณน่ะ ฮ้านดอกไม้ ลงนี่บ่คะ
ลงนี้เลยค่ะ เออ ที่เหลือละแม่
เอา ลิฟต์มันบ่แล่นบ่ลูกสาว ฮะ ลิฟต์มันคือบ่แล่น
แม่เราลงลิฟต์ได้ไหม
ลงลิฟต์ตรงนี้เหรอ มันไม่มีลิฟต์เด้
มีเด้ลิฟต์
ลิฟต์มันขึ้นข้างบนแล้วก็ลงมาแค่นี้ ชั้นใต้ล่างไม่มีเด้ อย่าพาแม่งงสิล่ะ
มันบ่ไป
เออ มันคือบ่ไปเนาะ
เอาแล้วค่ะ
เอาแล้ว งาน Ja. Oh, kan ook naar beneden. Ja. เขาว่ามีลิฟต์อยู่ฝั่ง เออ อยู่หน้าอัลเบิร์ตไฮน์
มีลิฟต์อยู่
แต่รถเฮามันอยู่นี่ แม่ว่าลงทางนี้สิดีกว่า
มันมีลิฟต์อยู่ทางพุ้น
แม่น อยู่หน้าอัลเบิร์ตไฮน์ไง
เหรอ ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ไม่ หน้าอัลเบิร์ตไฮน์ ข้างหน้าตรงนี้เนี่ยมันมี ฟ้าร้านไก่ มันซ่อนไก่กา โอ้ย ร้านช็อกโกแลตพุ้นนะ เป็นตาแซ่บหาย
อ๋อ นี่ดิ นี่ดิ
ใช่ ใช่
เออ
ก็เราก็อยู่ชั้นล่าง
ค่ะ กดเลยค่ะ
Ja,
นี่ไง ฝั่งนี้ลูกสาว เอา
Ja, wakker worden.
ค่ะ
Kom maar. Ja, kom dan. Zo. Nee. Zo. Waar moeten jullie heen? Oh, naar beneden.